พี่ฟ้าว่าคนทุกคนอ่ะ มันจะได้เขาเรียกว่าอะไรคนทุกคนอ่ะเขาเขามีความคิดไม่เหมือนกันนะเราเราพูดไม่ได้ว่าในมุมมองของแต่ละคนอ่ะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบ เรา <coughs> เอาจริงนะร้อยคนร้อยความคิดเว้ยร้อยความคิดอยู่แล้ว มันมันห้ามกันไม่ได้ไอ้เรื่องเรื่องความชอบความความอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่บุคคลด้วย เราก็พี่ฟ้าก็พูดได้ในความรู้สึกของพี่ฟ้าเพราะเรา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 รู้เราเห็น หรือเราเราดูมาแค่นี้ เราก็รู้สึกเราคิดแบบนี้ เพราะว่ามันบางคนมันมันก็ไม่เหมือนกัน มันก็พูดยากอีกแหละ
แป๊บนึง
แต่ถ้าให้พูดถึงเวที
เราดูหิวตลอดเวลา
มิสแกรนด์
แป๊บนึง
ไม่จะทำเวลา แต่ถ้าให้พูดถึงเวที Miss Grand พี่ก็รู้สึกว่าพี่ก็รักเวที Miss Grand มากๆ
ใกล้ละ
เพราะเรารู้สึกว่าเรา choose เวทีนี้ตั้งแต่แรก ไม่งั้นมันก็คงไม่เป็นแบบอิงฟ้า Miss Grand Thailand ปี สองพันยี่สิบสอง ถูกไหม เออ